คุณเคยได้ยินเรื่องฆาตกรขวานแห่งเมืองนิวออร์ลีนส์และเพลงแจ๊สที่สามารถหยุดเขาได้หรือเปล่า The Keypoint News จะเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนไปเมื่อปี พศ 2461 เมืองนิวออร์ลีนส์ของสหรัฐอเมริกาต้องจมอยู่กับความหวาดกลัวจากฆาตกรต่อเนื่องปริศนาที่ผู้คนเรียกเขาว่า The Axeman of New Orleans หรือบุรุษขวานแห่งเมืองนิวออร์ลีนส์ฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดร้ายนี้มักจะบุกเข้าไปในบ้านของเหยื่อกลางดึก โดยใช้สิ่วหรือของมีคมงัดแผงไม้หลังบ้าน จากนั้นก็ใช้ขวานที่ส่วนใหญ่เป็นขวานของเจ้าของบ้านเอง ลงมือปลิดชีพเหยื่อแบบไร้ความปราณี ไม่มีใครรู้ว่าแรงจูงใจที่แท้จริงของการเลือกเหยื่อของบุรุษขวานคืออะไร แต่สิ่งที่คล้ายกันก็คือเหยื่อมักเป็นเจ้าของร้านขายของชำเชื้อสายอิตาเลียน ภายในเวลาเพียงปีเศษมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมกันนับ10ราย ทิ้งร่องรอยเป็นบาดแผลจากขวานที่สยดสยอง ซึ่งทำให้ทั้งเมืองตกอยู่ในความหวาดกลัว บางคนถึงกับนอนไม่หลับ บางคนก็นั่งเฝ้าถือปืนรอฆาตกร แต่ก็ไม่เคยมีใครได้เห็นหน้า หรือได้ยินเสียงของบุรุษขวานผู้นี้เลย จนกระทั่งในเดือนมีนาคม พศ 2462 บุรุษขวานก็ได้ส่งจดหมายถึงหนังสือพิมพ์ ในจดหมายนั้นเขาอ้างตัวว่าเป็นวิญญาณจากนรก และประกาศว่าในคืนวันอังคารที่ 19 มีนาคม เขาจะออกมาสังหารเหยื่อรายต่อไป แต่จะละเว้นบ้านที่เปิดเพลงแจ๊สเสียงดัง เมื่อคืนอันน่าสะพรึงกลัวมาถึง ปรากฏว่าร้านค้าบ้านเรือนและบาร์ต่างๆ ต่างก็เปิดเพลงแจ๊สตลอดทั้งคืน ทั่วทั้งนิวออร์ลีนส์เต็มไปด้วยเสียงดนตรีครึกครื้นที่กลบเกลื่อนความหวาดกลัวของชาวบ้านเอาไว้ และในคืนนั้นไม่มีใครถูกฆ่า แต่หลังจากนั้นไม่นานบุรุษขวานก็กลับมาลงมืออีกครั้ง แต่ในที่สุดเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีใครจับกุมเขาได้จนถึงทุกวันนี้ ตำนานของบุรุษขวานกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของนิวออร์ลีนส์ เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องเสียงดนตรีแจ๊ส แต่ก็มีเงามืดของความโหดร้ายซ่อนอยู่ในอดีตที่ยังคงทำให้คนขนลุกจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้าง ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ